นะหลวงพ่อเหนือนะหลวงพ่อเค
เหนือเหนือทั้งหมดอ่ะ
ท่านบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะอยู่ในโบสถ์ของวัดน้ำโจรเหนือเดี๋ยวท่านจะพาเข้าไป
เหนือหมด
นะชมบารมีฮะ
ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆมันเป็นเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหางมงายขอพรได้ชอบหัวหมูกับไข่ไก่ไอ้ไข่ไข่ไข่ต้ม
นี่ฮะ นะ
และส่วนยักษ์สองต้นนี้สุดยอดเลยในทำพวกนี้ดูเลย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เพราะนี่มันทำเป็นสิ่งมาตลอด
นะนี่
ขอเหนืออะไรแล้วก็ปู่เนี่ยขอ
นะหลวงพ่อ
สุดยอด
หลวงพ่อเหนือใช่ไหมฮะ
ผมว่าเหนือ
เป็นปาง
เป็นปางปางก็คือมีประมาณ
ปางมารวิชัย
มีประมาณเพราะทำวัดสวดมนต์เมื่อก่อนอยู่ในโบสถ์เนี่ยมาปีห้าเจ็ดนอนในโบสถ์เจ็ดวัน
ครับ อือฮึ
เขาทำถนนกันอย่างนี้มันก็แปลกมีเณรผมนั่งช่วงนั่งสมาธิ ก้อนหินก้อนขนาดนี้เขามาทำช่วงมาตีสี่ผมนั่งสมาธิเหมือนคนคว้างปุ้งแต่เราเฉยๆเณรตกใจไม่มีสักเม็ด เณรนอนเจ็ดคืนตอนเป็นเจ้าวาดใหม่จะไปนอนในป่าช้าเจ็ดคืน
อืม
นอนทั่วตรงไหนเฮียนนอนทั้งหมด
อ๋อ
เพราะว่าสิบเอ็ดปีเนี่ยผมสวดมนต์ผมปลุกเสกหลวงพ่อเหนือทุกวันเช้าเย็นไม่เคยขาด ศักดิ์สิทธิ์มาก ชอบหัวหมูไข่ต้มแล้วมีพ่อได้ขิงเนี่ยทำงานแล้ว บนเด็กคนนั้นอ่ะพ่อได้ขิงสุดยอดแล้วปู่นี่ดูดูพวงมาลัยกัน
อ๋อฮะ
ดูพวงมาลัยที่เขาเขามาไหว้เราได้
นะปู่ทเวศนะด้านหน้าโบสถ์นะ
ดูพวงมาลัยกันไม่มีที่จะคล้องเลยนะ
พวงมาลัยของ นะของเต็มเลย นะก็มีรูปเหมือนของนะหลวง
อ่าอ่าอย่างเล่าไปจบมีอยู่ปีหนึ่ง
ปู่ โอภาสี
เข้าพรรษา ไอ้เปลือกอะไรเขาเรียกอะไรอ้าวเขาเชื่อมาด้วยเหรอ เนี่ยอ่า ลอยเขาเรียกลอยอะไร งูลอกคราบอ่ะ
อืม
บนฐานวัดเหนือ
อืม
ชนกันเลยแปลกนะ
อืมอืม
มันมีแล้วแปลกมันมัน เพราะว่าอะไรตั้งแต่มาปลุกเสกอ่ะ ตีสามครึ่งเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ไม่เกินตีสี่ วัดนี้ไม่มีการขาดทำวัดเช้าเย็นจะหยุดต่อเมื่อวันมีมีศพ
อืม
ตราบใดที่ใครเป็นพระวันนี้ไม่ให้ขาด
อืม
เนี่ยเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวจะพุทธาภิเษกเหรียญผมที่นี่
อ่าอ๋อนะฮะนะจะเสกเหรียญเสมา
ปลุกเสกเหรียญ เหรียญที่เขาจองกันเนี่ย
ที่จองนะฮะเสกที่นี่ฮะ
ก็ไหวเราเดี๋ยวก็หยุดแล้วฝนนะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ หน้าโบสถ์ วัดน้ำโจรเหนือพิจิตรนะครับนะตรงนี้เขาบอกศักดิ์สิทธิ์มากนะดูจากพวงมาลัยที่ห้อยนะครับ มีคนมากราบไหว้ขอพรกันอยู่เป็นประจำ นะแล้วก็ใน อุโบสถมีหลวงพ่อเหนือนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในนะมีคนมากราบไหว้ขอพรกัน ได้
ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยสักครู่ครับ
นะวันนี้มีนะลิเกชยามิตรชัยเดี๋ยวจะมาลำตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่หนูขอบคุณมากขอบคุณมากพี่หนูขอบคุณ อาปูพ่อเหนือก็มาลำแล้วนะอ่าให้ได้บุญด้วยให้ก็ออกไปเขากลับไปมีงานมีการโชคดีนะปู่นะ เขามาลำถวายปู่แล้ว ให้ฝนหยุดเลยนะปู่นะ
ลำถวาย
หลวงพ่อเหนืออยู่ในโบสถ์นะลูกชื่อเหนือหลวงพ่อเหนือนะลูกแล้วนี่ปู่ท้าวเวสสุวรรณกับท้าวเวฬุ
ลิเกชายามิชัยนะครับนะลำถวาย หลวงพ่อเหนือใน ในโบสถ์นะครับนะวัดน้ำโจรเหนืออยู่ที่พิจิตร นะด้านหน้ามีท้าวเวสสุวรรณนะครับนะสององค์
เฮ้ย เฮ้ยคุณนายเอ้ย
ค่ะ
เพิ่มให้เพิ่มมาใส่เลยสองวันให้มันรวมกันเลย เดี๋ยวพ่อให้ก็ได้มา พ่อให้ก็ได้
ดีเลย
เฮ้ยเอาไปให้คุณนายนั่ง เฮ้ย แข้งขาไม่ดีอะนั่งแล้ว
ดูด้วยว่าแข้งขาไม่ดี